รัฐบาลนี้ ไม่ได้สามารถที่จะคุมกองทัพได้เลย คือเราได้กลิ่นความกลัวอย่างชัดเจน มากกว่าการแตะต้องคนชั้น 14 นะครับ คือ แค่เพราะคุณเชื่องนะคุณอย่าพยายามผลิตวาทกรรมเพื่อที่จะมาทำให้คนทั้งประเทศนี้ต้องเชื่องตามคุณไป เกิดอะไรขึ้นในรั้วกองทัพรัฐบาลไม่รู้เรื่อง และกองทัพตัดสินใจทำอะไร รัฐบาลไม่ได้สามารถที่จะควบคุมได้เลยสักนิด แล้วก็ไม่สนใจที่จะควบคุมด้วย มีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นภายในกองทัพที่กองทัพนั้นไม่ได้สื่อสารให้รัฐบาลได้รับทราบ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับทำไมรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเราถึงได้ไม่มีผลงานอะไร หรือไม่ได้มี action อะไรในนามรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเลย มัวแต่ไปออกสื่อในนามรองนายกเพื่อที่จะตอบคำถามแทนท่านนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวเท่านั้น แต่ไม่ค่อยมี action อะไรจากภายในกระทรวงเท่าไหร่ เพราะว่าตัวกระทรวงเขาก็คงไม่ได้เปิดประตูให้ท่านเข้ามาทำอะไรมากมาย นอกจากให้ท่านรัฐมนตรีเข้ามานั่งอยู่ที่โต๊ะประชุมสภากลาโหมตามวงรอบนั่งอยู่หัวแปะเปิดประชุมให้หน่อย แต่สุดท้ายมติอะไรที่เกิดขึ้นก็อยู่ที่การโหวตของนายพล 20 กว่าคนอยู่ดี